กับน้องแน่นอนครับเพราะว่าเขาก็น้องชายเราแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวโดมเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีคุณภาพครับใช่ครับมีคุณภาพในกับตัวเองซึ่งผมบอกเขามาตลอดว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพสามารถชนะทุกอย่างได้ถ้าเราแบบ เชื่อมั่นแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะทำมันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ฮั่นก็โอ้แฟนคลับเยอะมากรู้สึกไงแบบโอ้โหสีม่วงมาคะเห็นแบบ
สีชมพูครับสีชมพูครับ
สีชมพู อ๋อเต็มไปหมดเลย
ก็ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาให้กำลังใจมาเชียร์กันนะครับก็วันนี้ผมสนุกมากครับก็รักทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มาสนุกด้วยกันอย่างนี้อีกบ่อยๆครับ
ก็ติดตามฮั่นด้วย
ครับผม
ค่ะแต่หลายคนเป็นเชียร์เป็นคู่จิ้นกับน้องส้ม
<laughs>
ไงฮือ
ก็จริง
ไงฮี
ก็เราก็สนิทกันครับก็คุยกันปกติก็
ค่ะ ทำไมถึงสนิทค่ะ
จริงๆแล้วจะชอบอะไรคล้ายๆกันมากกว่าครับ
ฮิปฮอปเต้น
เต้นฮิปฮอปฟังเพลง
ค่ะ
ครับผมก็อะไรประมาณนี้ครับชีวิตส่วนตัวเราก็จะไม่ค่อยแตกใช่ครับคล้ายๆกันก็
ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ค่ะ
เราก็จะคุยกันเวลาแบบน้องเขาสงสัยอะไรเราก็คุยกันก็มันก็เลยทำให้สนิทมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
แล้วอยู่ในบ้านเราก็
ค่ะ
มีโอกาสคุยกันน้องเล่นดนตรีผมก็เล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอย่างแบบพี่โน่พี่ฤทธิ์ ให้เป็นหนุนอีกคู่หนึ่งยกให้อะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ก็
พี่โน่แซวน่ะ
อ๋อครับเขาก็คงเห็นเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ generation ใหม่
ค่ะ
<laughs> ครับก็คงมีอะไรเดี๋ยวเราก็คงปรึกษาพี่เขาแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าต้องทำตัวยังไงผมก็เด็กใหม่ครับ
เออ ค่ะใหม่จริงๆ
ครับผม
ค่ะด้วยความแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะคนก็มองว่าแบบ จะเป็นนายแบบไหมอะไรเงี้ยอนาคต
อ๋อจริงๆจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ดีครับแต่ว่าก็ต้อง
ค่ะ
ดูว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสเราไปทางไหนเราก็
เออ
จะทำในสิ่งนั้นที่ดีที่สุดละกันครับก็ถ้าผมมีโอกาสก็
ค่ะ ก็สนับสนุนด้วย
รับรองคงได้เห็นครับ
ค่ะแต่ยังไม่ออกจากบ้านแต่เห็นบอกว่ามีงานอีเวนต์มางานจองตัวไว้แล้วเลยครับ
อ๋ออันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราได้เจอกันที่งานแน่นอนครับ
ค่ะแต่ตามไปเชียร์ด้วยเนาะ
ครับผมอย่าลืมตามไปเชียร์แล้วกันนะครับ
ค่ะท้ายที่สุดอยากให้ขอบคุณแฟนคลับค่ะแบบมากมายเลยแบบฮั่นวันที่ออกคุณหลายคนก็เสียใจมากอะไรเงี้ยค่ะติดตามมาตลอดด้วย
ครับก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับแฟนคลับผมทุกคนแล้วก็คนที่ให้กำลังใจที่เชียร์ผมนะครับก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
ผมอยากบอกว่าผมขอบคุณมากแล้วก็
ผมแข็งแรงมาก
<laughs> จะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับที่ได้เห็นภาพอะไรอย่างนี้ซึ่งผมบอกตรงๆว่าครั้งแรกที่ผมมาที่นี่และเห็นเวทีครับผมน้ำตาไหลเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ เนาะมันใหญ่โต
เพราะเมื่อก่อนตัวผมเองเป็นแดนเซอร์นะครับก็คิดเล่นๆแล้วก็
เออค่ะ
จนวันนี้ครับและเราก็เห็น
ค่ะ
ภาพที่เป็นแฟนคลับเราแล้วก็มีป้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากบอกว่าผมรักทุกคนมากจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะแอบพี่แอบสงสัยนิดนึงฮั่นทำไมต้องมีแซดด้วยคะ HUN
คือจริงๆชอบโดยส่วนตัวครับ
ค่ะชอบตัวแซด
ใช่ครับ
อ๋อแฟนคลับทราบ
ใช่ครับเขาก็เติมให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นแซดนึกว่าดราก้อนบอลแซดไม่ใช่เนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากรู้
ขาสวยออก
แคนพี่ฮัน แคนพี่เฮิร์นกันนะคะ